안녕。
ก็ตอนแรกว่าจะทำเรื่อง เอ็ม วี เพลงที่ร้องไป แต่แบบไม่เป็นไร สคริปต์มาเลยก็ได้ อย่าลืมไปฟังคลิปบนๆนะ ของ เอ่อ ช่องช่องเดิมที่ที่เคยบอกให้ไปฟัง <laughs> ไพ่ทารอตอะไรเงี้ย อ่า เพื่อความเข้าใจจำชื่อไม่ได้แล้ว อุตส่าห์จำมาเมื่อวาน อุตส่าห์จำมาว่าจะมาพูดต้นคลิป น่าจะมีคำว่า คำว่าโดดเด่นหรืออะไรเนี่ย อยู่ข้างท้ายคลิปนะ คลิปบนสุดนั่นแหละ อ่า มันออกก่อนที่กำลังจะกดอัดคลิปแค่แบบแป๊บเดียวไง แต่แบบว่าคือไทยก็ไม่ได้กดอัดคลิปไง <laughs> นั่นแหละเหตุผลเดิมๆเนาะ อยู่อยู่กับอะไรแบบเนี้ย มันก็จะ นั่นแหละ เก็บเวลามันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ โอเค สำหรับปกอะไรเงี้ย ก็เหมือนเดิมนะ เพราะว่าทำเรื่องเดิมมาผสมกันได้ ทีนี้เรามาคุยกันต่อเรื่องที่ทำค้างไว้เนาะ น่าจะถึงตอนที่หนึ่งทับยี่สิบเก้าแล้วเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ เกี่ยวกับเรื่องบุคคลที่เข้าหาเนาะ ที่เข้าหา felix อะไรเงี้ย ก็คือจริงๆแล้วอ่ะก็ว่าจะทำเรื่องนีโนเนาะ แต่ไม่เป็นไร โอเค มาพูดกันขอบเขตคร่าวๆก่อน การคาดการณ์จาก จากถ้าจาก sense แล้วหนึ่ง นั่นคือ step แรกเนาะ ทีนี้ก็ต้องดูดวงส่วนตัวของคุณด้วยเนาะว่า เอ่อ กับหมอดูที่คุณไว้ใจว่าคุณมีในส่วนเนี้ย ไม่ว่าจะเป็น sense หรือว่าไม่ว่าจะเป็นมี mission ที่เกี่ยวที่ส่วนมีส่วนในใน mission ของคุณนะที่เกี่ยวข้องกับการปราบมารหรือซาตานหรือว่าเกี่ยวข้องกับวิญญาณที่ชั่วร้ายไม่ว่าจะเป็นอยู่ในร่างคนหรือว่าหรือว่าอยู่หรือว่าอยู่ในอีกมิติหนึ่งเลย แล้วเราต้องไปจัดการอะไรเงี้ยเนาะซึ่งหลักๆก็จะมีอยู่ในมีนในพิจิกอะไรเงี้ย แล้วก็ยิ่งถ้าเกี่ยวกับตัวตนของคุณเลยอะแล้วแล้วแบบว่ามันก็โดนไปหมดอะไรเงี้ย ก็แปลว่าคุณมีส่วนที่จะต้องรู้ดีเกี่ยวกับว่าระดับเลเวลของความมืดต่างๆนานาเนาะอย่างเช่นของเราเมนอย่างเงี้ย จะเป็นครึ่งหนึ่งที่ด้านขาวที่เป็น mission เนาะแล้วแล้วครึ่งหนึ่งก็เป็นด้านดำส่วนใหญ่คนที่เป็นแบบเนี้ยเคยแนะนำช่องไปอยู่ ส่วนใหญ่ตอนเกิดอะอย่างเช่นเกิดก่อนกำหนดหรือว่าเหมือนเหมือนเหมือนตุยไปแล้วแล้วก็ค่อย comeback กลับมาตั้งแต่เกิดอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณจะต้องรู้หรือแม้กระทั่งฝันอะไรเงี้ยถึงในอนาคตอะไรเงี้ยแต่ของเราเมนอะถ้าเป็นส่วนตัวมันจะเกี่ยวข้องกับโลกของอนาคตทุกจุดอยู่แล้วนะก็คือมันไม่ได้เกี่ยวกับ เกี่ยวกับการประเมินประมาณค่าในอนาคตอะแล้วก็แล้วก็แล้วก็การที่ต้องรู้ด้าน dark อย่างเงี้ย มันมันจะมีความเข้มแข็งของของด้าน dark หรือว่าด้านด้านขาวด้านดำที่คุณจะมีในตัวเลยนะ ถ้าเกิดคุณมี mission ซึ่งนาเมนก็ อยู่จุดที่ดีที่สุดของทั้งสองฝั่งเนาะเพราะฉะนั้นก็คือลงลึกได้ทั้งสองฝั่งอะไรเงี้ย ส่วนแล้วส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เป็นสายขาวเนี่ยที่นาเมนเอ่อ ติดตามที่เคยพูดชื่อไปเนาะ ก็ก็เป็นแบบนี้ทั้งนั้นเพราะว่าการที่เราเรียนผูกเรียนผูกเรียนแก้เราต้องรู้หมดไงเหมือนคนที่ถอนของทำเสน่ห์อะไรเงี้ยเขาก็จำเป็นที่ต้องรู้ว่า ถ้าเป็นในแบบของเขมรถ้าเป็นในแบบของต่างประเทศแบบฝรั่งหรือว่าของไทยอย่างเงี้ยต้องแก้ต่างกันยังไงแล้วก็ หมอคนนั้นเนี่ยที่เป็นสายดำเนี่ยเอาอะไรมาปนกันบ้างเวลากี่โมง อะไรประมาณนี้นะ แล้วบวกกับอีกดอกหนึ่งก็คือว่าอยู่ที่ว่าบุคคลนั้นเนี่ย อยู่อยู่อยู่ที่ว่าคนคนที่แก้แล้วกันอยู่ที่ว่าคนที่แก้ จะประเมินเหตุการณ์หรือว่ารับรู้เหตุการณ์ได้แค่ไหนว่าคนนี้สมควรไหมที่เราจะช่วยหรือว่าเขาคือคนต้นเหตุที่ทำให้เรื่องมันเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้เนาะ อืมซึ่ง ทั้งสองข้อนี้ก็มีความสำคัญ คือการที่เราต้องแตกฉานในเรื่องแต่ถ้าเรามี mission นะเนาะเกี่ยวกับวิญญาณที่อยู่ในร่างคนหรือไม่อยู่ก็ตาม แต่ว่าเป็นด้านมืดแล้วเราเป็นด้านสว่างเราต้องแก้ทั้งหมดนั้นนะให้ได้โอเคไหมเหมือนสมมติว่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากๆแล้วมันก็ ทำลายชีวิตคนหรือทำลายชีวิตที่เป็นที่มีจิตวิญญาณแบบมีร่างหรือไม่มีร่างก็ตาม เราจำเป็นที่จะต้องมีความรู้มากกว่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง แล้วก็ต้องรู้ว่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นอะไรได้อีกบ้างที่ไม่ใช่สองอะไรเงี้ยนึกออกไหม โอเคเพราะนั้นที่เกริ่นตรงเนี้ยเพราะว่าอยากให้รู้ว่าแต่ละคนมันมีมันมีสิ่งที่ไม่เหมือนกันเนาะ mission ซึ่งนาเมนก็มี mission ตรงนี้เหมือนกัน แล้ว ทีนี้ว่าสิ่งที่นาเมนทำอยู่เนี่ยตอนนี้นะมันก็เข้าสู่ mission ตัวเองในฝั่งฝั่งปกติละก็ เรื่องเพลงเรื่องอะไรอย่างนี้ก็มันก็ใช่เนาะซึ่งเคยพูดไปแล้วนะว่า life mission ของของตนเองเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับโลกใบนี้เนาะคนทั้งหมดนั่นแหละ โดยตรงเลยเนาะ อืม ก็ แล้ว ทีนี้ที่เคยประมาณค่าไว้คร่าวๆเนาะถ้าจาก sense ที่พูดไปเมื่อกี้ว่าจาก sense ที่คุณมีที่เกริ่นไปเมื่อกี้เนาะสำหรับคนที่มี sense และดอกที่สองก็คือจากการประเมินจาก ศาสตร์ต่างๆที่คุณมีอะไรเงี้ยมันถ้ามันตรงกันไปหมดแหละมันจนเนี่ยมันต้อง match กันไปหมดอยู่แล้วเหมือนกับว่า เราสามารถที่จะดูดวงด้วยทางไหนก็ได้ว่าคนเนี้ยอาจจะต้องมีเพื่อนที่รวยหรือว่ามีแฟนที่รวยหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยเช่นแฟนเก่าจัสตินเนี่ยอ่ะก็สามารถคาดการณ์ได้เกี่ยวกับจะต้องเกิดมามีคู่ที่แบบมีเกี่ยวกับทรัพย์สินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เป็นต้นเนาะเพราะฉะนั้นของเราเองก็เหมือนกันเนาะอ่ะเพราะฉะนั้น ก็ มันจะประมาณค่าได้แล้วด้วยโหงวเฮ้งด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ match กันอะไรอย่างงี้ทีนี้มันเคยคาดการณ์เรื่องนี้ไว้ไปจำได้ว่าหนึ่งถึงยี่สิบแปดตอนแต่ว่ายังพูดไม่ได้จบนะแล้วก็พูดแบบเจาะๆไปทีละเรื่องแต่จะพูดให้ฟังว่า ตั้งแต่ครั้งแรกที่มันเห็นเนี่ยมันก็รู้สึกแล้วมันไม่ใช่อ่ะด้วยด้วยด้วย sense ก่อนนะแล้วก็ด้วยการเช็คข้อมูลแล้วก็ตรงกันหมดกับ sense เราอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มองเห็นจุดนี้แต่ถ้าเกิดไปอิงในด้านของวิชาการหรือด้านของข้อมูลดักจิตวิทยาหรือ narcissist เนี่ยก็ตรงอีกเหมือนกันด้วยการใช้ tactic ที่แบบอ่ะหนึ่งร้อยข้อฮิตๆในของของ narcissist เนี่ยก็ล่อเข้าไปยังไม่เห็นว่าข้อไหนไม่มีนะเท่าที่เท่าที่บังเอิญที่จะต้องเรียนเรียนรู้อยู่พอดีแล้วก็ได้ถูกยัดเยียดให้เห็น pop up ต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะมันตรงไปหมด แล้วนั่นมันก็เดาไว้อยู่แล้วว่าที่นั่นมันเดาไว้คร่าวๆนะก็คือว่า background เบื้องเบื้องหลังเนี่ย อ่าเบื้องหลัง อ่าเอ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 าตั้งแต่ physical ก่อน รูปลักษณ์ภายนอกจะต้องมีปัญหา มากไม่ใช่แค่จุดเดียวที่แบบชัดเจน สองก็คือผิวหรือว่าภูมิลำเนา หรือว่า อ่าพ่อแม่พี่น้องอะไรก็ตามที่ที่สามารถมีข้อมูลหลายๆจุดหลายๆศาสตร์รวมกันแล้วมัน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 ทำให้รู้ว่าผลประมวลรวมของทุกอย่างที่ทำเอาไว้เนี่ยมันเป็นยังไงมาพื้นเดิมเขาเรียกว่าพื้นดวง แล้วก็รวมถึงว่าที่เห็นตอนแรกด้วยก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่า แบบมันเคลียร์ในการที่ว่า จะเหมือนคนไทยอะไรเงี้ยไม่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 รู้สึกถึงได้นะแล้วก็หลายๆอย่างเนาะ รวมๆแล้วก็ ก็เห็นถ้าตามตำรา narcissist ก็มีประเภทที่ชัดเจนอยู่ที่คิดว่าใกล้เคียงไม่ใช่ใกล้เคียงสิยังไม่เจอข้อไหนที่มาค้านค้านตกได้ว่าข้อนี้คนนี้ไม่มีอะไรเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบุคคลเนี้ย ที่เป็นประเมินไว้ก็ก็เดาไว้ประมาณนี้แหละว่าจะต้องปกปิดอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับภูมิลำเนาหรือว่าเกี่ยวกับ background พ่อแม่พี่น้องหรือว่าเรื่องการเกี่ยวกับนอกใจหรือว่ามีชู้มีมากกว่าหนึ่งอะไรเงี้ยใน background เบื้องหลัง behind the scene แล้วก็นั่นก็คือหนึ่งดอกแล้วก็ physical ด้วยเนาะแล้วก็สภาวะทางจิตเอ่อ healthy แล้วก็ทางจิตจิตวิญญาณด้วยผลรวมของพื้นดวง จะต้อง match กันหมดก็คือก็จริงก็คือไม่โอเคนะคือ คือสำหรับคำว่า คำว่าเกิดมาเพื่องานเนี้ย เพื่อเด็กๆอ่ะ ที่แบบมีความฝันน่ะในด้านของศิลปะในศาสตร์เนี้ย ไม่ไม่ใช่เนาะคนที่ใช่ก็คืออย่าง felix คุณจินอะใช่เคยบอกไปแล้วของอย่างตัวตัวเมนเองก็ใช่ คือมันก็จะ เป็นเช่นนั้นแล้ว แล้วมันก็เดาไว้คร่าวๆอีกตอนนั้นตอนนั้นยังไม่ได้เอามาประยุกต์กับเรื่องของว่าเพราะตอนนั้นช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ไม่ได้ ยังไม่ได้อ่านหนังสืออะไรเกี่ยวกับ narcissist คือจะเป็นเคสศึกษาเคสตัวอย่างคดีอาชญากรรมต่างๆนะแต่ว่าก็รู้ได้ว่าเดี๋ยวจะต้องมีเรื่องทุกอย่างเลยทุกด้านครบเลยไม่ใช่แค่ background ครอบครัวพื้นเดิมพ่อแม่พี่น้องนะแต่ว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับตัวงานเพื่อนร่วมงานแล้วก็เรื่องกิ๊กกักหรือว่าเรื่องของการหาผลประโยชน์ได้ได้รับผลประโยชน์จากได้รับผลอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็น supply สมุนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นยอดไลค์ไม่ว่าจะเป็นยอด follow อะไรก็แล้วแต่จากสถานการณ์ที่สร้างขึ้นมาต่างๆนานารวมถึงกับบุคคลนั้นบุคคลนี้โดยเฉพาะเรื่องถ้าถ้าไม่ใช่เพื่อนร่วมงานแล้วเป็นเรื่องของ เอ่อคู่อะไรเงี้ยก็ต้องก็ต้องด้วย หมายความว่าจะต้องมีอะไรที่ได้ผลเป็นลูกโซ่ต่อไปเรื่อยๆเนาะด้วยลักษณะโครงสร้าง background อย่างที่กล่าวไปข้างต้น แล้วก็จริงทุกอย่าง สุดท้ายมาถึงเนาะมาทบทวนมาถึงตรงที่เรื่อง felix นายเมนเริ่มทำคลิปเนี้ย ก็จะทำตั้งนานแล้วก็ไม่ทำมันมีเรื่องของฮักกี้ด้วยเนาะซึ่งนายเมนเคยพูดไปแล้วว่า มันจะเป็นรูปแบบการเดินเกมเหมือนกับฮักกี้นั่นแหละ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย หรือถ้ามองอีกในมุมนึงถ้ามองให้ลึกก็คือ หมายถึงมองให้ลึกคือหมายถึงว่าถ้าเกิดใครอยากได้ภาพประมวลผลตั้งแต่ต้นจนจบ ไปเลยแบบ แบบไม่ใช่ค้างคาแบบตอนนี้ที่ต้องรออีกสิบปีถึงจะรู้ผลอะไรเงี้ยผลตอนจบอะนะ ก็ให้ดูในกรณีของฮิตเลอร์ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลัง behind the scene ในเรื่องของครอบครัวภูมิลำเนาพื้นดวงอะไรเงี้ยเนาะ นั่นแหละเหมือนกันหรือว่าเป็นคนที่เอ่อ มีปัญหากับ เอ่อ ชื่ออะไรนะลืมแล้วเนี่ย ป่าอะไรนะป่าเดฟอืมแอมเบอร์เฮิร์ดอันนั้นนะก็จะพื้นดวงเอ่อตำแหน่งที่ใกล้เคียงกับบุคคลนี้มากบุคคลที่เข้าหา felix แล้วก็พฤติกรรมมันก็คล้ายคล้ายเยอะเนาะซึ่งมันไม่ได้หมายถึงแค่ว่าพื้นดวงเก่าแต่มันหมายถึงถึงว่าการสามารถ คาดการณ์อนาคตได้ด้วยว่า มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นจุดที่ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคู่ หมายถึงดีกับอีกคนหนึ่งอะหรือลูก หรือพ่อแม่พี่น้องอะไรก็แล้วแต่มันไม่โอเคหรือมวลชนมันไม่ได้โอเคเลยเพราะฉะนั้น อ่า มันก็จะเกิดขึ้นต่อให้ต่อให้คุณจะโดนกรอกหูด้วย pop-up เห็นเยอะมากๆว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นในเชิงที่แบบ มันไม่ได้เกี่ยวกับภาพเลยหรือว่าในการชี้นำ คุณโดยที่ไม่เอา fact ความจริงมารวมกันต่างๆนานาเนี่ยมันทำให้คุณเข้าใจผิดได้เยอะซึ่ง tactic เนี้ยมันเก่ามากแล้วตั้งแต่ตอนที่ใช้เรื่องฮิตเลอร์น่ะที่ที่คุมสื่อไม่ว่าจะเป็น วิทยุโทรทัศน์อะไรในช่วงนั้นในการที่ เอ่อจะให้คนเข้าใจว่าวรรณะของนู่นนี่นั่นเนี่ยเราต้อง ไปไปทำให้เขาตุยอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นอ่ะจริงๆไม่รู้ว่ามันพูดคำนี้ได้ไหมแต่คราวหลังไม่ค่อยอยากพูดคำว่าตุยมันมันไม่ค่อยตลกนะ มันไม่ได้ตะมุตะมิอะไรเลยนะมันทุกคนแต่พูดตรงๆอะเนาะอ่ะโอเคไม่เป็นไร ก็ เพราะฉะนั้นก็นายมันเคยพูดไปแล้วเนาะว่าหนึ่งก็คือเดือนกันยาเนี่ยมันเป็นช่วงวันเกิดของ Stray Kids หลายๆคนเนาะ แล้วก็เป็นช่วงที่ Stray Kids ได้รับผลจาก karma ที่ทำดีเนาะมาใน เจ็ดแปด ปีที่อยู่ใน ศิลปะแขนงดนตรีและร้องเพลง ซึ่งแต่ละคนเนี่ยโดยรวมภาพรวมก่อน overall ก็ เป็นคนที่อาจจะในในมุมมองส่วนตัวก็มองว่าเป็น light worker หรือว่าเป็น ที่แน่ๆเลยก็คือว่า born to be ที่จะเกิดมากับงานสายนี้แน่นอนเนาะหลายคน แล้วก็เคยพูดไปแล้วว่าเป็นวันเกิดของหลายๆคนใน Stray Kids ด้วยช่วงเดือนกันยาซึ่งก่อนหน้าที่จะมาทำ เป็นถ่ายรูปหรือว่าถ่าย behind the scene ว่าได้เจอ felix บุคคลบุคคลนั้นนะนะบุคคล พี โอ เค บี พี นะ อ่าตาสามขาวนะ สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะก็คือมีอยู่เท่าที่ pop up นะก็หลายคลิปที่ให้คนที่ตัวเองรู้จักเนี่ยไปคุยกับ Felix หรือว่า ก่อนหน้านี้ที่พยายามที่จะ tactic ของ narcissist หรือดักจิตวิทยาในหนึ่งร้อยข้อต้นเนี่ยมันจะมีในเรื่องของของการโหน ในอาชีพหรือในอะไรก็ตามก็คือโหนหรือหิวแสงหรือว่าหา supply หาผลประโยชน์จากบุคคลต่างๆเพื่อเชื่อมต่อให้ตัวเองเนี่ยได้ยอดหรือว่าได้ว่า อ่าฉันรู้จักคนนี้นะหรือว่าถ้าคุณเคยได้ยินก็คือว่ารู้ไหมว่าลูกกูลูกใครรู้ไหมพ่อกูเป็นใครอะไรเงี้ย feel ที่ ใช้ความสัมพันธ์อย่าเรียกว่าความสัมพันธ์ความเกี่ยวข้องกับบุคคลต่างๆมาเพื่อตัวเอง นะถ้าเกิดว่านึกภาพไม่ออกเนี่ย อ่ะอย่างอย่างอย่างความหมายของตาสามขาวก็เช่นกัน คำว่าตาสามขาวก็เช่นกันในมองโกเลียเท่านั้นนะในมองโกลอยเท่านั้นนะมองโกเลียมองโกลอยมองโกลอยเออเออไทยนั่นแหละไทยไทยสายพันธุ์ ก็คือฝรั่งจะไม่ได้นับตาสามขาว อ่ะเพราะฉะนั้น มันก็จะ match กันไปหมดเนาะรวมถึงความไม่เสถียรในด้านลบของพื้นดวงอะไรหลายๆอย่างด้วยเนาะ ที่เกิดสร้างสถานการณ์นู่นนี่และสุดท้ายก็เข้าถึงตัว Felix แล้วก็ไม่ไม่เคยมีคำว่าเกรงใจอะไรเลยทั้งทั้งสิ้นแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็มี pop up ขึ้นมาเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นตั้งแต่วันนั้นเนาะ ทีนี้เนี่ยกลายเป็นมาต้องมาอยู่ในฝั่งที่ว่า ถ้าคุณติดตามผลงานอยากจะหาคนที่ทำเพลงได้ดีอย่างหัวหน้าวงเนี่ยก็ไม่รู้ว่ากี่ร้อยเพลงแล้วเนาะที่แต่งเองทำเองหรือไม่ว่าจะเป็นฮันก็แล้วแต่ หรือความสามารถส่วนตัวของแต่ละคนนะไม่ว่าจะเป็นการเต้นของคุณจินหรือว่าไม่ว่าจะเป็นความสวยงามของ Felix ที่เกิดมาโดยธรรมชาติอยู่ในจุดที่ดี ที่สุด ซึ่งนามินก็มีจุดนั้นเหมือนกันแต่จุดย่อยนะจุดย่อยเกี่ยวกับด้านศิลปะและความสวยงามเพราะฉะนั้นนามินก็เลยเข้าใจในในสิ่งเหล่านี้เพราะว่าก็ศึกษาอยู่ยังไม่ถึงไหนเลยทั้งศึกษาเรื่องเพลงด้วยอะไรด้วย มาหลายเดือนเนาะเพราะว่าเขาทำผลงานจริงๆเขาเรียกว่าทำงานจริงๆอ่ะถ้าถ้าถามก็ให้คุณนึกไปว่า ลักษณะการ manipulate pop up ข่าวมันเกี่ยวข้องกับงานของเขาไหมแล้วเนื้อเสียงเขาเวลาหลับตาฟังหรือว่าความหมายต่างๆนานามันทำให้คนแบบว่าเป็นอย่างไรบ้างแบบ เหมือนเชสเตอร์เบอร์นิงตันอะ ต่างๆนานาเนาะแล้วก็รูปลักษณ์ physical ทุกอย่างมันต้องไม่มีอะไรย้อนแย้งเนาะ นั่นแหละเลยเพราะพื้นดวงและโหงวเฮ้งอะไรก็ตามทีเนี้ย พอถึงจุดนั้นน่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เอ่อ มีการ pop up ไม่หยุดเนาะทีนี้พอเวลาที่เราจะไปฟังเพลงตรงเนี้ย เราก็จะต้องไปลิงก์เกี่ยวข้องไม่ใช่ความสัมพันธ์นะคำว่าเกี่ยวข้อง กับบุคคลนั้นบุคคลที่เข้าหา Felix ตลอดเวลาแล้วก็ทำอย่างนี้กับหลายๆคนไม่จบไม่สิ้นซึ่งนั่นมันก็เห็นแล้วแหละว่า ทำกับอีกคนต่อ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 ไปด้วยจนสุดท้ายเนี่ย pop up ก็มาขึ้นนามินได้พูดค้างไว้แล้วว่าเดี๋ยวคอยดูนะ ว่าคุณ cap ยอด follow หรือว่า supply สมุนอะไรไว้ก็ตามเนาะแล้วคุณมาดูว่าจะหาผลประโยชน์ได้รับผลประโยชน์จากการที่ จุดสูงสุดที่ที่ที่ Felix ต้องได้รับจากและ Stray Kids ต้องได้รับจาก เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาเขายังไม่ทำคอนเทนต์อะไรเลยที่แบบเป็นวันเกิดร่วมๆกันไล่ๆกันนะนะ หรือว่าเป็น featuring ต่อตัวตัวต่อตัวเงี้ย เพลงหรือว่าอะไรเงี้ยสร้างกระแสนู่นนี่นั่นแบบ ทุกคนแบบว่า เอ่อหรือแม้กระทั่งการหาผลประโยชน์ในลักษณะที่ว่าเออหาแต่งงานกับลูกเศรษฐีหรือว่ามั่นหรือว่ามีข่าวมีภาพมีหลักฐานต่างๆนานาเพื่อแบบเผื่อได้ยอดเพิ่มอะไรเงี้ยได้ supply ได้สมุนเพิ่มจากการที่ไม่เลยเท่าที่รู้นะ Stray Kids อะไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลยเน้นเรื่องเพลงเรื่องเรื่อง point ของ mission ตัวเองจริงๆซึ่งตรงนี้มันทำให้เกิดความน่าเคารพแล้วก็น่าศรัทธานะในคนที่ทำงานอะไรคุณก็ต้องรู้ว่านั่นคือ มันมันมัน make sense ไหมกับยอดเงินยอด supply ต่างๆที่คุณได้มา จากพลังประชาชนทั้งหลายแล้วสิ่งที่คุณทำอะ แต่ละวันในแต่ละวันในแต่ละข่าวในแต่ละอย่างที่คุณประณีตละเอียดละออมากพอที่จะนึกถึงคนอื่นมาก่อนตัวเองเพราะว่าคุณเป็น คนที่เป็นตัวอย่างของเด็กไปแล้ว เพราะลักษณะงานมันเกี่ยวข้องกับเด็กโดยตรงมันไม่ได้เกี่ยวคนแก่เป็นหลักอยู่แล้วนะ ไปทางทิศทางเราก็เหมือนกับที่มันเป็นสตรีมเมอร์อ่ะมันก็จะเกี่ยวข้องกับเด็กมากกว่าคนที่มีอายุถ้านับจากว่าไปทางไหนมากกว่ากันนะนะเพราะฉะนั้นมันคืออะไรที่เป็นจุดที่สำคัญมากละเอียดอ่อนมากไม่ว่าจะเป็นฟังพูดคิดอ่านเขียนเนื้อเพลงหรือว่าการวางตัวของของคุณหรือว่าอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นที่นาเมนประเมินไว้อะ นาเมนประเมินว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องชู้สาวเนี่ยจะต้องเกี่ยวซึ่งโดยปกติคนทั่วไปที่มีงานไม่ว่าจะด้านไหนที่เกี่ยวข้องกับเด็ก หรือเป็นลักษณะที่พูดไปเนี่ย เขาเขานะเท่าที่เห็นนะยังไม่เห็นยังไม่เห็นใครแต่ไม่ได้รู้ทุกคนไม่ใช่แบบว่าจะรู้ทุกคนที่นั่นนะรู้แค่คนที่เราศึกษาอยู่เพราะฉะนั้น ก็ไม่มีใครเลยที่เขาจะมาแบบว่ามีแบบว่าแบบหาผลประโยชน์หรือว่าได้รับผลประโยชน์จาก มีเพื่อนรวยมากๆตั้งแต่เกิดก็คือพื้นดวงเพื่อนคนนั้นหรือแฟนหรือกิ๊กกุ๊กกักแล้ว แล้วแบบเป็นล่ำเป็นสันนู่นนี่นั่นแล้วก็ยังหาผลประโยชน์ได้จากองค์กรตัวเองไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่างานเดี่ยวหรือว่าอะไรหรือว่าที่ไม่เกี่ยวกับงานด้านนั้นของตัวเองเช่นร้องเพลงหรือว่าอะไรก็ตามหรือคุณภาพของเสียงหรือการทุกอย่างโดยรวมแล้วอะคือทำเดี่ยวตั้งแต่ต้นก็คือไม่ทำอย่างนั้นตั้งแต่ต้นล่ะ มันต้องเกี่ยวข้องกับคนนั้นคนนู้นคนนี้ตรงนี้ทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันเดาไว้แล้วว่าจะต้องเกิดขึ้นแล้วก็จริง ทุกอย่าง แล้วก็แทบจะทุกวี่ทุกวันหรือวันละหลายหลายรอบก็แล้วแต่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็ได้โปรเจกต์กับ Felix ไป ซึ่งก็เป็นเหมือนเดิมก็เหมือนกับงานวันเกิดของบุคคลตาสามขาวที่ว่า เอ่อจะอะไรก็ไม่รู้ว่าจะต้องแบบ รู้จักคนนั้นคนนี้เอ่อฉันลูกใครรู้ไหมพ่อฉันเป็นใครเหมือนเดิมแต่ว่าในขณะที่ในขณะ step ของของมวล concept นะแต่ในขณะที่ Stray Kids ก็อยู่ในห้องมืดมืดบ้างบางทีก็ปิดไฟบ้างเพื่อที่จะใส่ชุดธรรมดาฉากธรรมดา เหมือนคนคนนึงที่มาคุยกับแฟนคลับแล้วก็รักษา สมดุลในวงแล้วก็ความสัมพันธ์กับแฟนคลับที่เรียกว่าความสัมพันธ์ไม่ใช่ความเกี่ยวข้องกับแฟนคลับ ด้วยด้วยด้วยความปกติคนในหลายๆเรื่อง ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการวางตัวผลงานหรือว่าอะไรเงี้ยคือมันปกติ มันห่างไกลกับการ test ในเรื่องของว่าก้ำกึ่ง dark จิตวิทยาหรือ narcissist มากๆร้อยข้อของ narcissist นะ เพราะฉะนั้น จุดยืนมันก็ไม่เหมือนกันแหละ start with why โดยตรงเลย ทำเพื่อใครเป้าประสงค์ กับคนที่ start with what ก็คือทำอะไรดีวะ เพื่อให้ได้หน้าได้ยอดได้ supply ได้ผลประโยชน์จากคนอื่น อันนี้คือ start with what ก็คือการ self center แบบที่แบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก wannabe เนาะ เออก็คือไม่เคยอยู่ในจุดที่ตัวเองต้องเกิดมาเพื่อทำหรือว่าแบบเกิดมาเพื่อใช่อะไรเงี้ย ซึ่งผลตอบรับอะของ Stray Kids เนี่ย มันก็เป็นตาม karma เนาะที่ว่าเขาเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้จริง สิ่งที่คนจะรู้จักเขาแล้วคอมเมนต์เนี่ยก็จะขึ้นเกี่ยวกับว่า เออได้ได้ตามมาจากเพลงนั้น หรือว่าความหมายของเพลงนี้หรือว่าอะไรเงี้ยเนาะนั่นแหละคือสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็กับบุคคลที่ถูกต้องในงานที่ถูกต้องถูกเวลาเหมาะสมอะไรเงี้ย อืม นั่นแหละก็เลยพูดให้ฟังว่า ตอนเนี้ยก็กลายเป็นว่าได้รับ supply สมุนใดๆก็ตามเนี่ย จาก จาก karma ด้านดีที่ Stray Kids หรือว่า Felix ทำเอาไว้ เหมือนกับที่เคยอธิบายเรื่อง Maroon Five ไปเนาะ ลองไปย้อนๆฟังดู อันนี้น่าจะเป็นตอนที่หนึ่งทับยี่สิบเก้าเพราะฉะนั้นนี่ก็คืออีกขั้นหนึ่งที่นายเป็นพิสูจน์มาเรื่อยๆเนาะ แล้วเดี๋ยวจะมีอีกเยอะ เดี๋ยวจะพูดไว้ก่อนเลยอย่างเช่น การหาผลประโยชน์จากเชื้อชาติที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ เชื้อชาติสัญชาติ ยอดเงิน ใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะอ้างหรือชี้นำอะไรให้ดูที่หลักฐานต่างๆนานาเนาะ การที่คนที่จะอ้างคำว่าไทยหรือว่าอะไรได้ บ้านและทรัพย์สินของคุณทั้งหมดอะแทบจะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ของคุณอะจะต้องกินอยู่ใช้จ่ายอะไรเงี้ยที่นี่รวมถึงการซื้อบ้าน แล้วก็ไม่ได้แต่งหรูหรือว่านู่นนี่นั่นแค่ซื้อที่หรืออะไรให้แบบให้ผลรวมของประเทศอะมันดีกับคนอื่น แต่ตัวเองก็อยู่แบบธรรมดาเนี่ยคือคนปกติเขาเป็นอย่างนี้ Down to earth มันเป็นธรรมดา เพราะว่าคนที่เป็น born to be หรือมี mission ใดๆก็ตามที่เพื่อคนอื่นด้วยเนี่ย ในพื้นตั้งแต่พื้นดวงเนี่ยเขาจะมีคำว่า empathy หรือว่าจิตใต้สำนึกมวลรวมเนี่ยอยู่ในตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแต่งชุดแบรนด์เนมหรือว่าอะไรที่มันไม่ได้เข้ากับพื้นดวงตัวเอง คือพื้นดวงมันจะมีเนาะบางคนเนี่ยที่ลักษณะอ่าอ่าลักษณะที่ที่ดีจาก physical ด้วย หรือว่าพื้นดวงที่จะต้องสบายหรือว่าสามารถที่จะใช้ของแบรนด์เนมได้แบบ เป็นเรื่องปกติของชีวิตหรือโรงเรียนหรือว่าบ้านที่อยู่ตั้งแต่เกิดอะไรเงี้ยภูมิลำเนาอะไรเงี้ย อันนั้นโอเคนะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่คุณสั่งสมมาอยู่แล้วเนาะทุกอย่างมันปัจจัยที่มามันคือผลของผลที่ผ่านมาเสมอ มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็ปิ้งขึ้นมารวยวันนี้มันไม่มีทางลัด และมันก็ไม่มีทางแบบนั้นด้วยนะและนั่นมันเคยวิเคราะห์เรื่องภูมิลำเนาไปแล้วเนาะถึงโรงเรียนที่เรียนหรือว่าอะไรเงี้ยค่าเทอมหรือว่าการสอบเข้าอะไรพวกเนี้ย มันก็บ่งบอกถึงศักยภาพของบุคคลนั้นในระดับว่าในประเทศนั้นบุคคลนั้นอยู่ที่จุดไหน ไม่ว่าจะเป็นต่อให้พ่อแม่ไม่มีเงินเลยสักบาทแต่ตัวเองสามารถชิงทุนได้นี่ก็โอเคอยู่อยู่โรงเรียนที่นี่ไอ้นั่นไอ้นี่ได้ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ประถมเลยก็ว่าไปซึ่งนาเมนก็เป็นคนนั้นนะที่ได้ทุน แต่ว่าในหลาย ๆ ครั้งแม้ว่าจะโดนกีดกันจากนายสิทธิ์ก็ตาม แต่ว่า ในด้านของในด้านของค่าเทอมหรือว่านู่นนี่นั่น มันก็ขึ้นหรือการจับฉลากได้ไปเรียนที่นั่นที่นี่มันก็ขึ้นอยู่กับบุญบุญบารมีของคุณด้วยอะเนาะที่ว่าจับฉลากได้แล้วไปเรียนอยู่ในโรงเรียนที่ดีหรือว่าการที่พ่อแม่พี่น้องคุณเห็นถึง mission หรือว่าเขาเป็นคนดีพอที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีเกิดในตั้งใจวางแผนในในชื่อในการเกิดของคุณปู่ย่าตายายหรือว่าในโรงเรียนที่คุณเรียนอะไรอย่างพิถีพิถันแต่บุคคลเนี้ยไม่ใช่เลยสักข้อสิ่งเหล่านี้มันสามารถประเมินถึงเรื่องทั่วๆไปได้ว่าเอ่อในการกินหรูอยู่แพงอะไรเงี้ยมันเริ่มมาตั้งแต่จุดแรกหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่แล้วมันก็จะมันก็จะย้อนแย้งกันไปหมดนะเพราะฉะนั้นแล้วมันแล้วแล้วการแล้วการทำอะไรเหล่านี้มันแค่ย้อนไปย้อนมาไม่ต้องย้อนไปถึงชาติที่แล้วเนี่ยย้อนไปถึงแค่ว่าหลักฐานที่เราจับต้องได้มันคืออะไรแล้วคนที่ติดอยู่ใน loop loop แรกๆอ่ะที่เป็นสมุนหรือ spy narcissist ต่างๆนานาก็จะยังไม่พ้นอะไรทั่วไปแบบนี้เลยนะลองไปฟังเรื่องผีสักช่องหนึ่งแล้วกัน story ต่างๆนานานะเพราะฉะนั้นเรามาสรุปผลให้ฟังก่อนว่าตอนนี้นะตั้งแต่กันยากันยามาก็เดือนแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองก็ประมาณสักห้าเดือนเนาะประมาณนั้นซึ่งเอ่อก็ได้ผลประโยชน์ที่ต้องต้องจับต้องเป็นยอดไม่ว่าจะเป็นยอด follow หรือว่ายอดเงินให้ได้จาก felix แล้วนะซึ่งคนอื่นในวงก็ไม่ทำเช่นกันเหมือนกับที่ไม่ทำคอนเทนต์ต่างๆในวันเกิดร่วมกันแต่ว่าไอ้บุคคลบุคเอ่อบุคคลบุคคลเนี่ยเอ่อเช่นบุคคลเนี่ยที่ทำก็คือกลับเข้าไปจู่โจมที่ตัว felix โดยที่ทำคลิปไปไม่พอยังจะตั้งชื่อตัวเองขึ้นต้นชื่อ felix แล้วก็ยังจะภาพรวมนะยังจะแบบตั้งคำว่า behind the scene อ่ะคุณคิดดูดิคือมันไม่มีใครเขาทำไม่เคยเห็นนะตั้งแต่เกิดมาเท่าที่คนที่ติดตามคนที่เราติดตามเนี่ยก็ไม่มีใครเขาทำแบบนี้แล้วถ้าเกิดวันไหนที่ทำแบบนี้นะที่เข้าไปจู่โจมคนอื่นนะนะที่มีอะไรก็ตามที่เหนือกว่าสักข้อหนึ่งนะเช่นเอ่อยอดเงินที่ใสสะอาดชัดเจนไม่ได้ไม่ได้ได้จากว่าเออฉันไปหาผัวหาเมียหากิ๊กรวยหรือว่าเกาะกลุ่มเพื่อนหรือว่านู่นนี่นั่นไม่คือคนนั้นเกิดมาก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วโรงเรียนพื้นเพที่เกิดสถานที่เกิดประเทศที่เกิด physical ดวงพื้นฐานดวงแล้วพวกนี้ถ้าเขาดีกับเราแค่ข้อเดียวแล้วแล้วมีใครสักคนที่มันติดตามเนี่ยมีอีกคนที่เข้าหาบุคคลที่มีสิ่งเหล่านี้มากกว่าตัวเองสักข้อเดียวแล้วก็เอาแบบ skinship หรือว่าทำเป็น behind the scene อะไรเงี้ยฟรีๆอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ยอมเจอกันในงานว่าถ้าร้องเพลงก็คือต้องได้รางวัลที่หนึ่งเหมือนกันแล้วก็ได้ได้มาคุยกันวันนั้นแต่พอประมาณอะไรเงี้ยอันนั้นโอเคแต่ถ้าไม่ใช่แล้วเป็นลักษณะเนี้ยเราเมนก็ไม่ติดตามเหมือนกันแล้วมันจะดอกดอกจันไว้เลย red flag ต่างๆแล้วก็จะถ้ามีโอกาสดู pop up ก็จะไล่ดูว่าบุคคลเนี้ยอยู่ใน rate ของ ของพื้นเพหรือว่าเกรด narcissist ประมาณประเภทไหนอยู่ใน category ไหนอะไรแบบเนี้ย มันก็จะแยกแยกระดับได้เนาะแล้วก็สามารถประเมินในอนาคตได้ด้วยว่าจะทำแบบนี้กับใครเยอะแค่ไหนแล้วก็ เอ่อประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอ่ะ ก็เท่ากับว่าต่อให้นามินจะแบบเฮ้ยคนนี้ช่วยคนมาแบบโอ้โหเป็นหลายล้านคนช่วยโดยตรงทีละบ้านเลยนะ นามินก็พอคือจุดที่ตัดแล้วพอถ้ามันเกี่ยวข้องหรือว่านิดเดียวแม้กระทั่งกับ background หรือว่าเกี่ยวข้องกับ dark จิตวิทยาในพวกนี้ทั้งหมดที่พูดมานามินก็ไม่อยู่แล้ว ไม่สนับสนุนแล้วก็ไม่ได้มี มีส่วนเป็นว่าเฮ้ยนี่คือคนที่ฉันเลือกนะให้มาเป็นไว้ หรือว่า lead ในในแนวทางของชีวิตฉันไม่ ทุกวันนี้การ pop up แต่ละอย่างเนี่ยก็ยังคงรบกวน การทำ mission ของของตัวในเมนเองอยู่เสมอ และ แม้ว่าในแพลตฟอร์มจะบางแพลตฟอร์มเคยเคยบอกเคยนู่นนี่นั่นไป ก็ไม่เป็นประโยชน์ เพราะว่าลักษณะคลื่นที่สร้างขึ้นมากับสมุนหรือต่างๆนานาเนี่ย มาเพื่อเจตนาที่จะ เหมือนกับอย่างที่อธิบายว่ายุคฮิตเลอร์ที่ว่าใช้วิทยุกับทีวีในการชี้นำมาเสร็จสรรพเรียบร้อยมีป้ายแปะกลางหัวเรียบร้อย ว่าคนนี้เขาเรียกว่าคนดีนะรู้ไหมทั้งที่รูปอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรที่มันจะแบบ make sense อะไรเลย มันก็ทำให้แบบขณะที่เรากำลังดิวหรือว่าขณะที่เรากำลังพิมพ์เทคงานหรือนู่นนี่นั่นเนี่ยต้อง pop up ขึ้นมาตรงจุดนั้นจุดนี้ทั้งที่เราไม่ได้ follow เลยนะ เราไม่ได้ follow เลยเราแบบทั่วไปมากๆของข้อมูลข่าวสารทั่วไปที่โอเคเดี๋ยวไว้ฉันคลิกดูถ้าเกิดว่า เห็นว่าเรื่องนี้ก็คงจะต้องลงไปดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอยากรู้อะไรเงี้ย อ่าไม่มีแต่ว่าจะต้องมาแบบอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ได้เกี่ยวกับ เนื้อเสียงเลยการร้องเพลงอะไรเลยอะไรเงี้ยเสียเวลาไปทีละ หนึ่งวิวันแล้ววันเล่าหนึ่งนาที นู่นนี่นั่นนี่นั่น หรือเรา search โดยตรงเรื่องเพลง ก็ต้องไปเอาไปเกี่ยวข้องกับนู่นนี่นั่นนี่นั่น เป็นอะไรที่ มัน มันมากอะมันมาก อืม เพราะนั้นก็พูดให้ฟังเพราะว่า นาเมนก็ อย่างที่บอกเนาะในเรื่องของสัญชาติเชื้อชาติยอดเงินเอ่อบ้านอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ การเข้าไปยุ่งในฐานะของงานในฐานะของต่างๆนานาว่าเล่นในกรณีน้องว่าฉันแก่กว่าเธอขนาดนี้หรือว่า เอ่อให้คนนั้นคนนี้อย่างนี้หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ทีละ step เนี่ยนาเมนไม่สนับสนุนทางลัดหรืออะไรแบบนี้อยู่แล้วเนาะโดยเฉพาะถ้าตัวของคุณน่ะยังอยู่ในองค์กรหรือว่ามีทีมของคุณน่ะแล้วครั้งแล้วครั้งเล่าที่แบบคุณเดินมาคนเดียวอ่ะในขณะที่ทีมของคุณเวลารับรางวัลหรือเวลาเกิดอะไรขึ้นคุณไม่ได้อยู่อยู่เคียงข้างเขาอย่างที่สเจคิดทำว่าอยู่เคียงข้างกัน แต่ว่าคุณอยู่ในที่ต่างๆนั่นที่มันไม่ได้เป็นงานที่แบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์จ้างคู่อะไรเงี้ยแล้วคุณมาทำแบบ skinship หรือมาทำอะไรก็ตามอ่ะหรือว่าจะมาทำใส่ชุดแดงในงานศพสีดำอ่ะที่เล่นเฉดสีต่างๆนานาว่าแบบ อ่ามุ่งไปมันการมุ่งเฉดสีมันคือเรียกว่า attention นะ ลองไปศึกษาสัตว์ต่างๆนานาเวลาที่เกิดอะไรขึ้นแล้วกัน มันมันไม่ใช่สิ่งที่มันไม่มันเป็นสิ่งที่เห็นได้ง่ายมากนะแล้วสังเกตได้ง่ายมากหรือภาษากายอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็อ่าอย่างอย่างคุณจินอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้รบกวนเวลาหรือว่า feat ส่วนตัวกับ Felix หรืออะไร แล้วก็แถมในขณะทำกิจกรรมยังจะบอกเลยว่าเออให้ระวังนะ หรือหรือคนที่ติดตามเนี่ยก็จะบอกให้ระวังหลังให้ระวังสุขภาพด้วยนะ ทุกคนอยากให้เขาประหยัดทาง physical หรือว่าช่วงเวลาที่เขาออกไปโน่นนี่นั่นอยากให้เขาได้คุยกับคนที่เหมาะกับเขาหรือว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องโดยตรงเท่านั้น เพราะเพราะว่าเขาทำงานหนักมาก เพราะว่าเขาทำงานหนักมากแล้วเคยประสบอุบัติเหตุ ซึ่งเขาก็พยายามที่จะ skip ทุกอย่างที่เป็นไม่ใช่พอยของเรื่องเพลงออกไปกันหมดทุกคนนะนะเท่าที่เห็นนะ แล้วถ้าเกิดใครอยากดูเพิ่มเติมนะให้ไปดูวิเคราะห์พวกพื้นดวงอะไรอย่างงี้ของคิมซูฮยอนก็ได้ ซึ่งมีคนที่แบบ เอ่ออะไรก็ก็ไม่ไม่เหมาะสมอยู่เหมือนกันนะ รวมถึงพูดถึงเรื่องเอ่อดาวอะไรบางอย่างด้วย planet ส่วนตัว ซึ่งมันตรงกับบุคคลตาสามขาวเนี่ย แต่ว่ามันตรงเลยนะ มีจุดที่ตรงอยู่ แล้วบุคคลนั้นที่วิเคราะห์เขาเคยพูดว่าจะชนชาติใดก็ตามคุณลองไปหาดูแล้วกัน เขาจะพูดว่าเนี่ยคือคนที่หิวแบบว่า อยากที่จะแบบเวลาที่อยากได้ใครเนี่ย จะต้องเอาให้ได้แบบสติมีไหมอะไรเงี้ยเหมือนแบบเหมือนเหมือนเคสของป่าเดฟกับเอมเบอร์อะไรก็ว่าไปนั่นน่ะ หรือว่านู่นนี่นั่นแต่เขา ไม่ได้วิเคราะห์เขาไม่เขาไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับการวิเคราะห์โดยตรงเกี่ยวกับวิเคราะห์พฤติกรรมมนุษย์อย่างที่นามินไปสอบตอนปโทเนาะสอบเพื่อเรียนสายเนี่ย มันมันไม่ใช่ แต่เขาแค่หมายถึงเรื่องดวงพื้นดวง แต่คิมซูยอนนามินเคยวิเคราะห์ไปแล้วนะว่าเขาไม่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นในบริบทหลายๆอย่าง แต่บุคคลตาสำขาวเนี่ยใช่ มีจุดนี้คือจุดอะไรก็ตามที่มันเป็น point ใหญ่ๆอ่ะ คุณไม่เอาออกมาพูดอ่ะ คนที่มีความรู้ไม่มากก็น้อยอ่ะ จะบอกให้ว่าอันนี้แหละคือต้องฉันต้องเอาฉัน